ก็นี่ก็เป็นคลิปแรกนะของธรรมะ Deliver นะคือช่องเราเนี่ยก็เป็นช่องที่เกี่ยวกับธรรมะ หลักคิดปรัชญาต่างๆนะของคนทั่วไปนะ ครูบาอาจารย์พระอริยสงฆ์หรือฆราวาสที่สอนธรรมนะ ซึ่งคลิปแรกเนี่ยเราก็จะเอามาเป็นพอดแคสต์แล้วก็จะมาฟังแนวคิดของคนคนหนึ่งนะ ชื่อพี่ปีเตอร์ไมออกซี่นะคือเขาทำพอดแคสต์ในช่อง YouTube เขาเนี่ยชื่อว่าช่อง Life Mission นะ ซึ่งก็น่าสนใจมากๆเพราะว่า พี่ปีเตอร์นอกจากจะพูดถึงเรื่องธรรมะนะเขายังพูดถึงเรื่อง หลักปรัชญา business แล้วก็แนวคิดต่างๆซึ่งฟังแล้วก็เป็นประโยชน์มาก เทปนี้ก็เป็นพอดแคสต์นะช่องนี้ก็จะเป็นพอดแคสต์แต่ก็ได้เป็นพอดแคสต์สั้นๆแล้วก็จะ โยงให้ไปถึงหัวข้อที่ จะให้ฟังนะก็จะตัดมาเป็นคลิปของบุคคลนั้นๆนะแล้วก็ฟังเขาพูดแล้วก็เอามาแสดงความคิดเห็นกันหรือเอามาสรุปกันว่า เราได้อะไรจาก คลิปนั้นนะ ซึ่งพี่ปีเตอร์เนี่ยถ้าเกิดเด็กสมัยนี้ก็คงจะไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นยุค 90 เนี่ย ก็จะรู้จักเขาดีนะเพราะเขาเป็นดารานะค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่ แสดงเป็นตัวร้ายนะแล้วก็ตายเกือบ ทุกเรื่อง นานๆนานๆทีจะแสดงบทดีนะ แต่พอมาฟังเขาพูดพอดแคสต์เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ได้รู้เลยคือเขาเป็นบุคคลที่มีวุฒิภาวะ ทางอารมณ์สูงมากๆ เพราะว่าในช่องเขาเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาที่ เขาไลฟ์แล้วก็จะมีคนขึ้นมาถกกับเขาในเรื่องต่างๆนะ ซึ่งคนที่เข้ามาถกเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เข้ามาตั้งใจที่จะแย้งตั้งใจที่จะค้านนี่แหละแต่เขาก็ยังทนฟังนะแล้วก็ตอบโต้ไปอย่างคนมีปัญญานะมันก็จะได้ความรู้ด้วยแล้วก็ได้ความบันเทิงด้วยนะ ลองฟังกันดูได้นะช่อง Life Mission นะ LIFE นะไม่ใช่ LIVE แล้วก็ Mission นะส่วนวันนี้ คลิปที่จะเอามาก็คือพี่เขาเนี่ยพูดถึงเรื่อง Comfort Zone นะแล้วก็3สิ่งที่ไม่มีทางเอากลับมาได้นะ วันนี้ก็จะมาฟังเกี่ยวกับสิ่งแรกนะที่พี่ก็พูดถึงนะ ซึ่งถ้าเกิดหลายๆคนนะให้เดาเนี่ยก็คงจะเดาได้ว่าสิ่งนั้นมันก็คือ เวลานั่นเองนะ ทุกคนตอบได้หมดนะว่าเวลามีค่านะแต่ว่า เราใช้เวลาให้มันมีค่าอย่างที่เราตอบหรือเปล่า หรือเรากำลังทำให้เวลาเนี่ยมันเสียไปอยู่ในแต่ละวันนะ มาฟังกันดูนะว่าพี่ก็พูดถึงเรื่องเวลาว่ายังไงแล้วก็จะมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็จะมาสรุปหัวข้อสำคัญที่คิดว่าสำคัญนะย้ำนะว่านี่ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็นการสรุปส่วนตัวนะส่วนใครที่คิดเห็นยังไงก็มา คอมเมนต์กันได้นะใน description นะส่วนใครที่ชอบก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ ให้ช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะ เราก็เดี๋ยวไปมาฟังกันเลยดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลาแล้วไป
หน่อยกล้าที่จะออกจาก comfort zone หน่อยนะ การออกจาก comfort zone เนี่ย comfort zone ก็คืออยู่ในที่เดิมอยู่ในพื้นที่ที่เราสามารถคาดเดาได้สามารถ predict สามารถทำนายได้ว่าเดี๋ยวฉันไปฉันจะเจออะไรงานฉันเป็นแบบไหนฉันจะทำซ้ำๆเดิมๆอยู่ที่เดิมคุยกับคนเดิมอันนี้เขาเรียกว่า comfort zone ก็คือฉันคาดเดาได้เลยว่าฉันไปตรงนี้แล้วฉันจะเจออะไรอะไรเงี้ย แต่อะไรที่ไปแล้วฉันคาดเดาไม่ได้ฉันไม่อยากไปเจอฉันจะไม่ทำ นะมันก็เลยอยู่ที่เดิม เท่าเดิมได้อะไรได้ความสบายใจ นะแต่ถ้าออกไปเดี๋ยวมันขาดความมั่นใจมันจะเกิดไปเจอเขาเรียกว่า fear zone ก็คือโซนของการคาดเดาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจาก comfort zone เนี่ยก็คือมันต้องกล้าที่จะล้มไงแต่ถามจริงๆไอ้การออกไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่คุ้นชินสิ่งที่เราไม่เคยเจอมันไม่ได้ทำให้เราเสียชีวิตนะครับ มันไม่ได้ทำให้เราเสียชีวิตนะครับมันไม่ได้ทำให้เราเจ็บปวดอะไรเลยนะถ้าเราวางใจเป็นนะ เราวางใจเป็นคือเราวางกระบวนการวิธีคิดให้กับสถานการณ์ที่เราจะเจอเป็นเนี่ยอย่างสมมุติเราไปสถานที่หนึ่งแล้วเราคาดเดาไม่ได้เราต้องไปทำงานในบางที่ที่เราคาดเดาไม่ได้เฮ้ยมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น นะครับก็คือออกไปนะจากพื้นที่ที่เขาเรียกว่า comfort zone นะก้าวเข้าสู่ fear zone นะไปเผชิญหน้าสักนิดหนึ่ง นะครับมันอาจจะได้รับผลกระทบจากการตัดสินของคนอื่นบ้างนะครับแต่การตัดสินของคนอื่นไม่ได้ทำให้เราเจ็บปวด การตัดสินของคนอื่นไม่ได้ทำให้เรายากจนนะ การตัดสินของคนอื่นไม่ได้ทำให้เราลำบากกายจริงๆนะ มันทำให้เราลำบากใจถ้าเราวางใจไม่เป็นแต่ถ้าเราวางใจเป็นเขาจะทำให้เราลำบากใจไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณออกจาก comfort zone คุณกล้าที่จะล้มคุณกล้าที่จะเผชิญการตัดสินของคนอื่นเนี่ยคุณเข้าสู่ learning zone ก็คือโซนแห่งการเรียนรู้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะก้าวข้ามเนี่ยมันมีรางวัลอยู่นะครับมันมีรางวัลอยู่นะ มันไม่ใช่เราก้าวข้ามไปศูนย์แต้มหรือก้าวข้ามไปเพื่อเท่าเดิมนะ นะครับแล้วก็3สิ่งที่มันไม่มีวันหวนกลับมานะเนี่ยจะต่อเนื่องสำหรับเรื่องของการก้าวออกจาก comfort zone ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆไปเผชิญหน้ากับการตัดสินของคนอื่นบ้างนะครับเพื่อเราจะได้ รับรู้เรื่องนี้3สิ่งที่มันไม่มีวันหวนกลับมา1เวลา คือหนึ่งสิ่งเนี่ยที่มีมูลค่าสูงกว่าเงินทองนะครับบางคนบอกว่าโอ้ผมใช้ชีวิตหาเงินทั้งชีวิต สิ่งที่คุณแลกกับเงินทองก็คือเวลานะครับ ดังนั้นสิ่งที่มันไม่มีทางหวนกลับมาก็คือ เวลาอันมีค่านะ เวลาที่เราได้อยู่กับคนรักเวลาที่เราได้พักผ่อน เวลาที่เราได้ผ่อนคลายเวลาที่เราได้ไปเที่ยวไปอยู่ในพื้นที่ที่เรามีความสุข หรือว่ามี การเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณอย่างเงี้ยนะครับบางคนอุ้ยเห็นเขาไปเจออาจารย์เบียร์เห็นเขาไปปฏิบัติธรรมฉันอยากไปมั้ยฉันไม่มีเวลา นะครับดังนั้น สิ่งที่ไม่มีวันหวนกลับมาก็คือเวลา หลายคนบอกว่าผมเล่น TikTok ฆ่าเวลาครับพี่ผมอ่านหนังสือฆ่าเวลาครับผมดูแอปแดงฆ่าเวลาครับคุณฆ่าเวลาไม่ได้ เวลามันค่อยๆฆ่าคุณไปช้าๆนะครับ ดังนั้นปัจจุบันเนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ คือ อย่าไปลากอดีตโยนไปในอนาคตนะครับแล้วก็อยู่กับ comfort zone นะอยู่ในพื้นที่ที่เรารู้สึกคุ้นชินคุณรู้ไหมทำไมคุณชอบไปซูเปอร์มาร์เก็ตเดิมๆหรือคุณชอบไปตลาดเดิมๆเวลาคุณไปซื้อของไปช้อปปิ้งอ่ะบางคนไปฟู้ดแลนด์ก็จะไปแต่ฟู้ดแลนด์บางคนไปเซเว่นสาขานี้กูก็จะไปแต่เซเว่นสาขานี้บางคนไปโลตัสสาขานี้กูก็ไปแต่โลตัสสาขานี้รู้ไหมทำไมเป็นแบบนั้น เพราะว่าคุณสามารถคาดเดาได้ไง ว่า ของอะไรมันอยู่ตรงไหนฉันคุ้นชินตลาดนี้ร้านนั้นอยู่ตรงนั้นร้านนี้อยู่ตรงนี้ใช่หาของเจอคุณรู้ไหมทำไมเซเว่นมันถึงจัดทุกสาขาเหมือนกันหมด เพราะเขารู้พฤติกรรมของมนุษย์ชอบ ที่จะคาดเดาได้แล้วจำได้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนเป็นอย่างไรอย่างไงอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเข้าเซเว่นกี่สาขามันก็จะเหมือนเดิม เนี่ยพวกแฟรนไชส์ทั้งหลายเนี่ยเขาจะทำแบบเนี้ยเพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจเวลาคุณเข้าไป อย่างโรงแรมฮอปอินอย่างเงี้ยทั่วโลก ทั่วประเทศแล้วกัน เหมือนกันหมดนะ เหมือนกันหมดเวลาไปก็เช็คอินแบบนี้พอคุณคุ้นชินปุ๊บคุณติดเขาละ นะเพราะฉะนั้นนั่นแหละก็คือสิ่งที่คุณอยู่ใน comfort zone เนี่ยคุณรู้สึกสบายคุณรู้สึกคุ้นเคยคุณรู้สึกชัดเจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณคาดเดาเหตุการณ์ได้เขาเอา comfort zone มาค้าขายกับคุณ เพราะฉะนั้นเวลาคุณทำธุรกิจแล้วคุณมีแฟรนไชส์หรือคุณมีอะไรแบบนี้คุณต้องทำให้เขาคุ้นชินว่า ไปที่ไหนมันก็ต้องเหมือนกัน ไปอเมซอนเห็นไหมเข้าไปที่เดิมตู้อยู่เหมือนเดิมอะไรอยู่เหมือนเดิมพนักงานพูดเหมือนเดิมมีที่กดอะไรเหมือนเดิม นี่ครับ ดังนั้น3สิ่งที่ไม่มีวันหวนกลับมาสิ่งแรกมีค่านั่นก็คือเวลานะหลายคนพยายามฆ่าเวลาแต่จริงๆแล้วเวลามันฆ่าเราอยู่ นะเพราะฉะนั้น3สิ่งที่มันไม่หวนกลับมานะ1เวลานะครับอย่าฆ่าเวลาอีกเลยนะเวลามันฆ่าเราช้าๆนะเพราะฉะนั้นอย่าไปฆ่าเวลานะเวลามันฆ่าคุณนะปัจจุบันสำคัญที่สุดนะครับอย่าลากอดีตไปโยนไว้ในอนาคตนะครับแล้วก็อย่าไปเชื่อในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ในอดีตนะครับให้จดจำชัยชนะของเราตั้งแต่อดีตและเอาชัยชนะของเราไปวางไว้ในอนาคตแล้วก็ฉันทำได้อีก นะครับ ดังนั้น สิ่งที่สองจะไม่มีวันหวนกลับมาก็คือโอกาสนะครับ คือแยกให้ออกนะครับระหว่างภาระกับเครื่องมือนะอันนี้เป็นเครื่องมือของเราหรือเป็นภาระของเรานะครับ บางทีคนบอกว่าไม่มีเวลาผมบอกว่าพรุ่งนี้ไปเจอกัน 8 โมงเช้านะไม่ว่างใช่ไหมพรุ่งนี้ก็เจอกัน 8 โมงเช้าผมเตรียมเงินไว้ให้ 300,000 มาไหม ใครนัดเจอ 5,000 ก็เอาแล้วไม่ต้อง 300,000 หรอกเห็นไหมแสดงว่าไม่มีเวลาไม่มีจริงนะ แต่มันอยู่ที่เวลานั้นน่ะคุณไปแล้วคุณได้อะไรถูกไหมแต่เวลาเราเริ่มทำอะไรใหม่ๆอย่างเราทำธุรกิจออนไลน์เราเริ่มสร้างช่องใหม่มันไม่ได้ติดตั้งแต่เราเริ่มต้นไงมันต้องใช้พลังงานต้องใช้ทุ่มเทแต่มันเป็นเครื่องมือมันไม่ใช่ภาระนะครับวันนี้คุณอาจจะเหนื่อยกับงานประจำหรืออาชีพปกติของคุณแต่ถ้าคุณแบ่งเวลามาสร้าง ธุรกิจใหม่ของคุณอีกสัก 2-3 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยและไอ้ธุรกิจนี้มันสามารถโตแซงรายได้ของคุณได้เนี่ยนะครับอันนั้นเขาเรียกว่าเครื่องมือนะครับคุณต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกๆโอกาส
ได้ประโยชน์อะไรบ้างสำหรับคลิปแรกคลิปนี้นะที่พี่ปีเตอร์พูดถึง comfort zone แล้วก็3สิ่งที่ไม่มีทางหวนกลับมานะสิ่งแรกคือเรื่องเวลานะแต่ก่อนจะไปถึง เรื่องเวลาเนี่ยขอพูดเรื่อง comfort zone ก่อน ก็ไม่แปลกนะที่สภาพเศรษฐกิจหรือสังคมหรืออะไรก็ตามแต่มันเป็นแบบนี้นะมันไม่ได้ดี คนเราก็ต้องการความมั่นคงแล้วก็ หลักประกันที่ยึดว่าเราจะปลอดภัยนะในการใช้ชีวิตนะแต่ก็จะมีคนบางส่วนนะที่ อยากจะออกมานะจากที่เดิมๆแต่ก็ กลัวที่จะออกมาหรือกลัวที่จะทำอะไรใหม่ๆนะ นั่นก็คือ fear zone นั่นเองนะ ความกลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานะเคยมีคนบอกไว้อย่างนี้ ฉะนั้นอย่าไปกลัวนะ บางคนคิดว่าจะทำจะทำจะทำนะ แต่ไม่ได้ทำสักทีนะสิ่งที่ยึดโยงหรือสิ่งที่ยึดติดเราไว้นั่นก็คือความกลัวนั่นแหละฉะนั้นอย่ากลัวมันมากจนเกินไปถ้าเรามีความฝันนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปถึงความฝันนะมีแค่ไม่กี่คนบนโลกหรอกที่ได้ทำตามความฝันของตัวเองจริงๆหรือบางคนอยากจะลองทำแต่ก็ล้มเหลวนะพอล้มเหลวแล้วก็กลัวแล้วก็จะไม่กล้าทำมันอีกนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติ เราก้าวออกมา โดยที่ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะ บางที การที่ก้าวออกมาโดยที่บ้าบิ่นแล้วก็ขาดการเตรียมพร้อมก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรนะฉะนั้นก็ควรจะศึกษาหรือ เตรียมตัวที่จะต้องเผชิญกับความล้มเหลวไว้ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้ายกตัวอย่างก็ เช่น เรามีเงินอยู่ก้อนนึงนะแล้วเราก็อยากจะลงทุนทำอะไรสักอย่างนึงนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรนะแล้วก็มีคนมาชวนเรานะว่าทำอันนี้สิทำอันนี้สิดีนะนู่นนี่นั่นนะ แล้วเราก็เอาเงินก้อนนึงของเราเนี่ยไปลงทุนนะ การลงทุนที่ขาดความรู้การเตรียมตัวและประสบการณ์นะ ส่วนใหญ่มักจะไปไม่รอดนะก็มักจะโดนเขาโกงนะ อย่างที่มีข่าวเห็นกันอยู่นะฉะนั้นเวลาที่จะทำอะไรก็ต้องศึกษามันก่อนนะ บางคนเนี่ยล้มเหลวเป็นร้อยครั้งนะเพื่อความสำเร็จแค่ครั้งเดียวนะมีคนพูดแบบนั้น แต่ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะล้มเหลวได้เป็นร้อยครั้งหรือจะไปถึงหรือมีความพยายามที่จะทำมุ่งมั่นในสิ่งนั้นนะ ฉะนั้น ถ้าเกิดสมมุติสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่ การที่เปลี่ยนทิศทางไปทำสิ่งอื่นที่คิดว่าเรามีความรู้และชอบมากกว่าก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีนะ เมื่อหลุดออกมาจาก fear zone แล้วนะโซนที่2ที่พี่ปีเตอร์บอกที่เราต้องเจอก็คือ learning zone นะ ก็คือโซนแห่งการเรียนรู้นั่นเองนะ ก็คือความล้มเหลวนี่แหละเขาบอกว่าล้มเหลวไม่ได้ฆ่าคุณหรือไม่ทำให้คุณ ไม่ประสบความสำเร็จแต่การล้มเลิกต่างหาก บางทีคนเราล้มเลิกไปก่อนที่จะประสบความสำเร็จเยอะมากๆมัน ไม่แปลกนะที่ทุกคนจะหวังว่า ทำปุ๊บมันจะปังทำปุ๊บมันจะบูมนะซึ่งมันน้อยมากๆที่จะไปอะไรแบบนั้นนะคนก็จะทำอะไรตามๆกัน โดยที่หารู้ไหมว่าบางทีคนที่เขาประสบความสำเร็จหรือทำปุ๊บเขาสำเร็จเลยเนี่ยเขาอาจจะล้มเหลวมาเยอะแล้วก็ได้หรือ มันอาจจะเป็นแค่ฟลุก หรือเขาอาจจะศึกษามาดีแล้วก็ได้ คนมักจะไม่มองเรื่องระหว่างทางนะแต่มักจะมองความสำเร็จ ของคนคนนั้นๆ โดยที่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรมาก่อนนะฉะนั้นก็การเรียนรู้หรือการล้มเหลวหรือการล้มลุกคลุกคลานเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าอยากจะสำเร็จมันก็ไม่มีใครที่แบบ สำเร็จเลยหรอกนะที่เขามักจะพูดกันนะว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวนะ อย่างผู้พันแซนเดอร์นะเจ้าของ KFC เนี่ยพัฒนาสูตรไก่มาตั้งนานนะ เพิ่งมาสำเร็จเมื่อตอนที่เขาแก่แล้วนะอายุเยอะแล้วนะ แต่มันก็ไม่ใช่มีใครทุกคนที่จะพยายามหรือ เป็นแบบนั้นนะ ฉะนั้นการเรียนรู้แล้วก็การศึกษาการวางแผนก็ คงจะดีกว่าแค่ความกล้า บ้าบิ่นแล้วก็ เผชิญหน้ากับความกลัวแล้วก้าวมาโดยที่ไม่มีอาวุธไม่มีอะไรติดมือมาเลยนะ มันก็จะ พังพินาศนะแล้วอาจจะกลับไปสู่ fear zone อีก เมื่อเรียนรู้ดีแล้วเมื่อทำทุกอย่างดีแล้ว โซนสุดท้าย growth zone คือโซนที่เติบโต เมื่อผ่านการเรียนรู้มาเราก็จะกล้ามากขึ้นแล้วเราก็จะเติบโตแต่ โซนนี้แหละ น่ากลัวกว่า2โซนที่ผ่านมาอีก เมื่อเราประสบความสำเร็จ สิ่งหนึ่งที่เราจะมักลืมก็คือ เราสามารถพังทลายลงได้ อาณาจักรต่างๆที่สร้างมาเป็นหลายสิบปี40ปีก็สามารถพังลงได้ มีหลายธุรกิจนะที่เปิดมานานแล้วก็ปิดตัวลงเพราะวิ่งตามโลกไม่ทันหรือคนที่มีชื่อเสียงหรือคนที่ได้แสงเนี่ยแสงก็หายลงนะเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยจะยังคงอยู่ตลอดและยืนระยะได้นะ ฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในช่วงที่เราเติบโตเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคิดเอาไว้เลย คืออย่าประมาทว่าเราจะอยู่ตลอดไปนะ สิ่งที่น่ากลัวกว่าตอนสร้างนะ คือตอนที่จะประคองมันยังไงหรือจะต่อยอดมันยังไงให้อยู่ไปเรื่อยๆมากกว่า เพราะโลกเดี๋ยวนี้มันหมุนเร็วนะ AI นู่นนี่นั่นเข้ามาเต็มไปหมดฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามการที่จะประคองตัวเองให้อยู่รอดได้เนี่ยมันยากกว่าตอนที่ออกมาจากความกลัวแล้วก็ตอนที่กำลังเรียนรู้มันอีกนะพอเมื่อเราเติบโตในเรื่องใดๆสักอย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือมักจะมีคนที่ทำเหมือนเราเสมอฉะนั้น Original ก็ไม่ได้แปลว่าจะคงอยู่ เสมอไป พูดหัวข้อ Comfort Zone ไปซะเยอะเลยเรามาพูดถึงเรื่องสิ่งที่ไม่มีทางย้อนกลับมาได้ดีกว่าสิ่งแรกที่จะพูดก็คือเวลานะ พี่ปีเตอร์พูดเรื่องเวลาเอาไว้น่าสนใจมาก ประโยคที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากๆคือเราไม่ได้กำลังจะฆ่าเวลานะ แต่เวลากำลังฆ่าเราไปอย่างช้าๆตั้งหาก แค่นี้ก็น่าจะเป็นประโยคที่ชัดเจนที่สุดแล้ว ส่วนใครอยากจะฟังคลิปเต็มๆเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ให้ใน description ข้างล่างนะไปฟังคลิปเต็มๆของพี่เขาได้ อีก2เรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรไปฟังก่อนก็ได้ เรายังไม่บอก แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องทางธรรมนะก็คือไม่มีอะไรที่มันตั้งอยู่ตลอดไปนะไตรลักษณ์สามนะ อนิจจัง ทุกขังอนัตตานะอนิจจังก็คือการเปลี่ยนแปลงนะไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตลอดโดยเฉพาะคนเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงเสมอนะ ทุกขังคือความทุกข์นะก็ต้องเข้าใจมันนะแต่สุดท้ายแล้วนะมันก็จะเป็นอนัตตานะ มันไม่ใช่ตัวตนนะ มันไม่ใช่ของของเราตั้งแต่ต้นนะเรามันไม่เคยมีอะไรเป็นของเราตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคนมักจะเข้าใจว่ามันคือไม่มีตัวตนนะไม่มีตัวตนนี่คือนิรัตตานะจะเป็นอีกแบบนึง เรื่องธรรมะก็เดี๋ยวจะมาแสดงความคิดเห็นหรือเจาะลึกกันเกี่ยวกับคลิปที่เกี่ยวกับธรรมะ จ๋าๆจะดีกว่า ส่วนคลิปนี้ก็ให้เหตุผลเกี่ยวกับธรรมะก็แค่นี้แหละสั้นๆง่ายๆได้ใจความส่วนใครที่ชอบนะก็ฝากกด Subscribe นะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยคลิปแรกก็อาจจะดูติดๆขัดๆหน่อยเพราะว่าเพิ่งเริ่มทำนะ แต่ก็อยากให้เติบโตไปพร้อมกันนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เป็นอีก2ข้อนี่แหละว่าอีก2ข้อคืออะไรถ้าเกิดทายถูกก็ ยินดีด้วยนะคุณเก่งมาก แต่ถ้าเกิดสมมุติถ้าผิดก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามา ฟังด้วยกันนะแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกัน มีอะไรก็แสดงความคิดเห็นได้นะ ในช่องทางข้างล่างนะเพราะก็จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขเหมือนกันเพราะเราก็ต้องพัฒนาตลอดเหมือนกันเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันจะดีหรือเปล่านะแต่ก็จะทำให้มันเต็มที่นะ ส่วนคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเดี๋ยวไปละไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย